สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม วันนี้ราคา 200 บาททุกรายการเลยครับ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อ 2 องค์ครับผมลดเหลือ 300 บาทเหมือนเดิมครับผมสำหรับช่วงเช้าของวันจันทร์ครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่ 1 เลยครับ นี่ครับผมเป็นพระสมเด็จพร้อมตลับ1ใบครับผมนี่จะเป็นรายการที่1นะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม หรือว่าพี่ๆถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหน ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยนะครับ แจ้งปิดเป็นหมายเลขให้ผมด้วยนะครับผม จะได้จัดส่งให้ถูกต้องนะครับผม จะได้ไม่ผิดองค์กันเนาะ นี่เป็นรายการที่1นะครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นพระสมเด็จรายการที่1นะครับ นี่ครับผมรายการที่1ครับผมราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่2ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่2นะครับผม นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่2นะครับ นี่ครับผม จะเป็นพระสมเด็จรายการที่2ครับผมราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่3ครับผม นี่เป็นวัดเกจโยครับผมนี่ครับ นี่เป็นรายการที่3ครับผม นี่ครับผมอันนี้จะเป็นวัดเกตชัยโยรายการที่3ครับผม นี่ครับรายการที่3ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่4ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่4นะครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่4นะครับ นี่ครับรายการที่4ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่5ครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่5นะครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่5ครับผม นี่ครับรายการที่5ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่6ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่6นะครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่6ครับผมอันนี้ นี่ครับรายการที่6ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่7ครับผมอันนี้เป็นขุนแผนเคลือบครับผม รายการที่7นะครับ นี่ครับผม จะเป็นรายการที่7ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหน ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับนี่จะเป็น ขุนแผนเคลือบรายการที่7ครับผมอันนี้ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่7ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่8ครับผม นี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายครับผมอันนี้เป็นรายการที่8นะครับ นี่ครับผมเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายครับผมรายการที่8ครับผมอันนี้ นี่ครับผมรายการที่8ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่9ครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นรายการที่9นะครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่9ครับผมอันนี้ นี่ครับ รายการที่9ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่10ครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่10นะครับ ครับผมจะเป็นรายการที่10ครับวันนี้2องค์300บาทนะครับผม มีมาแบ่งปันกันอีกแล้วครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่10ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่11ครับผม อันนี้เป็น หลวงปู่ทวดกลีบบัวล้อมรอบครับผมแต่นี้ไม่ใช่ก้นลายเซ็นนะครับนี่ แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่11นะครับ นะครับผมจะเป็นรายการที่11ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดครับผม เป็นรายการที่12ครับผมนี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่12นะครับ นะครับเป็นรายการที่12ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับผมเป็นรายการที่13ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่13นะครับ นี่ครับผมจะเป็นรายการที่13ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่14ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่14นะครับ นี่ครับผม ต้องขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับผม นี่ครับผมนี่จะเป็นรายการที่14นะครับ นี่ครับผมจะเป็นรายการที่14ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่15ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นพระกิ่งรายการที่15นะครับ นี่ครับผมรายการที่15ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่16ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่16นะครับ นี่ครับผมจะเป็นพระสมเด็จรายการที่16ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่17ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่17นะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่17ครับผม นี่ครับรายการที่17ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระขุนแผนรายการที่18ครับผม นี่ครับเป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับผมรายการที่18นะครับ วันนี้2องค์300บาทเหมือนเดิมครับผมแต่ถ้าองค์เดียวก็200บาทนะครับวันนี้ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกค่าบริการเพิ่มนะครับ นี่ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นพระขุนแผนรายการที่18ครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่18ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่19ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่19นะครับ นี่ครับผมจะเป็นพระสมเด็จรายการที่19นะครับ นี่ครับรายการที่19ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่20ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่20ครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่20ครับผมอันนี้ นี่ครับผมรายการที่20ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่21ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่21ครับผม ต้องขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับผม พอดีข้างบ้านมีปาร์ตี้กันนิดหน่อยครับผมนี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่21นะครับ นี่ครับผม รายการที่21ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่22ครับผมอันนี้เป็นพระ25ศตวรรษครับผม เป็นรายการที่22นะครับ ครับผมจะเป็นรายการที่22นะครับผม นี่ครับผมรายการที่22ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่23ครับผม นี่ครับอันนี้มีภาษาจีนด้านหลังครับผมนี่จะเป็นรายการที่23นะครับ นี่ครับผมจะเป็นรายการที่23ครับผมอันนี้ นี่ครับผมรายการที่23ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่24ครับผม อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะครับ โลหะสีทองครับผมอันนี้ นี่เป็นรายการที่24ครับผม นี่ครับนี่จะเป็นรายการที่24ครับผม นี่ครับรายการที่24ครับผมราคา200บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ